สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู ต้มน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ อุปกรณ์ของเรามีแค่หม้อกับเตาถ่าน เพราะมันจะใช้เวลาในการทำนานมาก วัตถุดิบมีอะไรบ้างเอ่ย น้ำเปล่าค่ะ หม้อขนาดนี้ แล้วก็มีใบเตยนะคะ มีตะไคร้ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเรามาเตรียมทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำสมุนไพรไว้ทานในบ้านนะคะ การปลูกสมุนไพรในบ้านนะคะ สามารถนำมาทำอะไรได้มากมาย อย่างเช่นน้ำตะไคร้ใบเตยวันนี้ที่เราจะทำ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่ง เตยค่ะ ปลูกในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกอตะไคร้บ้านเราค่ะ แต่อันนี้เป็นกอตะไคร้น้อยของเรานะคะ แค่นี้นะคะ เราจะปลูกไว้ตามพื้นที่เท่าที่มีนะคะ ก็จะเป็นกอเป็นหย่อมๆเล็กๆน้อยๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ล้างมือให้สะอาด แล้วก็มากำเตยให้เกิดการแตกตัวแบบนี้ก่อนนะคะ จะได้มีกลิ่น แล้วเราก็ม้วนม้วนแบบยังไงก็ได้ค่ะ เอาแบบตามถนัดเลย เดี๋ยวเราก็เตรียมเนี่ย เราก็ดูน้ำแป๊บหนึ่งว่ามันใกล้จะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่เพิ่ม ทีนี้เราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะคะ โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราใส่เตยที่เราม้วนเสร็จลงไปก่อนนะคะ แล้วปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่ง มาทำขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการทุบตะไคร้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราหั่นเป็นสองท่อนนะคะ ใส่ไปในหม้อค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้ว พอทุบเสร็จหั่นครึ่งใส่ในหม้อต้มแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วยกลง แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปิดฝาหม้อค่ะ ต้มแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรายกลง เพราะไม่งั้นกลิ่นตะไคร้มันจะหาย 5 นาทีนะคะ มาเปิดฝาหม้อดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นสีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยกลงนะคะ แล้วรอพักให้เย็น กรองแช่ตู้เย็นไว้เลย อยากเติมน้ำตาลก็ไม่แนะนำนะคะ มันจะมีความหวาน แต่ถ้าใครชอบความหวานก็เติมตอนนี้ได้ค่ะ แต่บ้านนี้ไม่กินหวานค่ะ กินเป็นน้ำสมุนไพรล้วนๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ